สวัสดีครับ อยู่กับผมเสี่ยอาร์มนะครับพี่ๆนะครับ เมื่อคืนนะครับ3ตัวเน้นๆวันนี้จะมารีวิวกลุ่ม VIP นะครับ เดี๋ยว คืนนี้2ทุ่มนะครับ มาเจอกันในไลฟ์สดนะครับ ในเพจทีเด็ดเสี่ยอาร์มนะครับ เมื่อคืนนะครับ บอลเต็ง VIP นะครับแมนยูนะครับกลับมาชนะก็กินครึ่งกันมานะครับสเต็ป3ก็มีนอริชซิตี้นะครับแล้วก็แมนยูแล้วก็ตูรูสนะครับแล้วก็เมื่อคืนนะครับสเต็ป3เราแตกกันอีกแล้วในกลุ่ม VIP เนาะนะครับตอนนี้สมาชิก602ท่านแล้วนะครับ เมื่อคืน3คู่เน้นๆนะครับก็แมนยูกินครึ่งนะครับนอริชกินเต็มนะครับตูรูสกินครึ่งนะครับบวกมาหมื่นกว่า นะครับ สมาชิกในกลุ่ม VIP บวกกันเยอะมากนะครับพี่ๆดูกันได้เลยนะครับดูกันได้เลย บวกกันเยอะมากนะครับสนใจเข้ากลุ่มนะครับก็คลิกลิงก์ที่เสียบปักหมุดได้เลยนะครับวันนี้ก็มารีวิวกลุ่ม VIP ให้ดู นะครับใครที่สนใจอยากสมัครนะครับตอนนี้สมาชิกนะครับ602ท่านแล้วถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะครับก็คลิกลิงก์ที่เสียบปักหมุดได้เลยวันนี้ก็มี3คู่เน้นๆรอฟังกันได้เลยนะครับ